ทดสอบ
สวัสดีครับ เช้าวันพระของคนไทย วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ขอเจริญพร
ที่วัดศรีอุดม ตำบลหนองแซง
พ่อญาติโยมทุกท่าน
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ
ในวันนี้
เริ่มต้นที่การกราบพระก่อนนะครับผม
เป็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรม สิบสี่ ค่ำ เดือนเจ็ดปีเถาะ เป็นวันพระที่ชาวพุทธเข้าวัดทำบุญ ทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ในวันนี้พวกเราก็ มา ทำบุญกันแต่เช้านะทำบุญตักบาตร ก็บ่งบอกถึง ความเลื่อมใสศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา ของชาวบ้านกุลลมของเรา พระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ปู่ย่าตายายท่าน เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการ รักษา และก็สืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน ให้ พวกเราได้ ได้ เป็นที่พึ่งทางจิตใจ ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธที่ เราจะได้ช่วยกัน ดำรงรักษา
สวัสดีครับพี่ชื่น
พระพุทธศาสนาให้กับลูกหลานของเรา
สวัสดีครับประวาสครับ สวัสดีครับ
ก็การที่พวกเราได้มา
สวัสดีครับพี่นีครับ
ทำบุญ ทำบุญ
โอ้วันนี้เยอะแยะเลยนะครับ
ข้อวัดปฏิบัติธรรม
สวัสดีครับไม่ไม่มีครับไม่มีครับแม่ครับ
ก็ชื่อว่าเป็นการ
ครับผม ครับผม
รักษาพระพุทธศาสนา
ได้เลยฮะ ปลาสลิด
ปลาสลิดไข่ค่ะ
อ๋อ ปลาสลิดไข่
สวยมากสวยงามมากเลยค่ะ
สวยงามมากเหมือนคนทำเลยนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยท่านบอกว่า
อาจารย์น่าทานจังเลย
ครับผม
พระพุทธศาสนาเนี่ย
วันนี้พระอาจารย์
ดำรง ได้
จับไม้แต่เช้าเลย
ก็ด้วย
<laughs> ผมต้องห่างไม้ท่าน
ใช่
แม้แต่โลกใบนี้เนี่ย ถ้า ขาดจากการทำทานแล้ว ก็ไม่อาจจะอยู่ได้ เพราะว่าโลกนี้เนี่ยอยู่ได้ด้วยการให้การแบ่งปันซึ่งกันและกัน
สวัสดีครับแม่ครับ แม่ได้อะไรมาครับวันนี้
เราได้กันอยู่ด้วยการแบ่งปัน
ได้อะไรฮะ
ฉะนั้นเนี่ย การให้จึงเป็น
อ๋อครับผมอนุโมทนาบุญนะครับแม่ครับ
การให้การแบ่งปันจึงเป็น คุณธรรม
สาธุสวัสดีครับแม่ครับ
ธรรมะขั้น
ได้อะไรมาวัดครับวันนี้
ของ
โอ้ มีดอกไม้ธูปเทียน มีห่อหมกนะครับ
จะอยู่ที่ไหนก็ต้อง
ห่อหมกปลาถวาย
อ๋อครับผม
เรา
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่ครับ
อานิสงส์จากก การ ทำทาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ได้ตรัสเอาไว้ว่าการทำทานเนี่ยจะทำให้เรามี
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะก็คือการใส่บาตรครับผม
พูดง่ายๆคือ การให้เนี่ยนะทำให้เรารวย การทำทานทำให้รวย ส่วนการที่ เราได้รักษาศีล การรักษาศีลเนี่ยถ้าเป็นฆราวาสญาติโยม โดยปกติก็รักษาศีลห้า แล้ววันพระหรือวันธรรมสวนะ ก็รักษาศีลแปด ถ้าเป็นสามเณรก็รักษาศีลสิบ ถ้าเป็นพระภิกษุก็รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ การที่เรารักษาศีลเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพร่างกาย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุไขที่ยืนยาวนาน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครก็ตามนะที่ มีอายุไขเนี่ยจาก อายุ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปี และร่างกายมีความสมบูรณ์แข็งแรง ก็ แสดงให้เห็นว่า คนคนนั้นเนี่ย ในอดีตชาติได้ มีการรักษาศีลมาดี ถ้ารักษาศีลดีร่างกายก็จะแข็งแรง แล้ววันนี้เนี่ยนะเราก็จะได้ ฟังพระสวดเจริญจิตตภาวนา การภาวนา เป็นการทำจิตใจของเราให้สงบ พระพุทธเจ้าบอกว่าจะทำให้เรามี มีบุญปัญญา ฉะนั้นเมื่อเรามาเข้าวัดทำบุญ ก็จะได้ทำบุญกิริยาวัตถุครบทั้งสามประการ คือได้ การทำทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนา ครบถ้วนทุกประการ
ชาวบ้านนะฮะก็คงนะฮะเดินทางมาที่วัด
ทานทำให้คนรวย
และเข้าศาลาต่อเนื่องนะครับ
ศีล ทำให้สวย ทำให้หล่อ แข็งแรง ภาวนา ทำให้เรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยาก รวยสวยฉลาดสมปรารถนา ต้องบำเพ็ญบุญกิริยา
สาธุ
ให้ครบถ้วนทั้งสามประการ
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้ ขอสวัสดีตอนเช้านะครับได้อะไรมาวัดครับวันนี้
ทำทาน รักษาศีล แล้วก็
หวานขนม
เจริญภาวนา
ขนม
หวาน
ซึ่ง
ยกมาทางร้านค้าเลยใช่ไหมครับ <laughs> อนุโมทนาบุญด้วยนะครับท่านครับ
ในวันนี้ เรามาเข้าวัด ให้พวกเรามีความ ปลื้มใจ ใจ แล้วก็ทำใจให้เลื่อมใส เรามาทำบุญเนี่ยมาเข้าวัดทำบุญ ต้องมีความจิตใจที่ สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อย่าให้มีความขุ่นมัว มาเข้าวัดทำบุญ
สวัสดีครับคุณแม่ครับได้อะไรมาวัดครับวันนี้
มาเข้าวัดทำบุญ
<laughs> ดีใจมากนะฮะถามถ่ายแล้วหัวเราะครับผมปิ้งหมูนะครับแม่เนาะ
ใน
ครับสาธุสาธุครับ
วันพระหรือแค่สี่ครั้งที่เราจะได้ มา
เช้าวันนี้นะฮะ
มาเข้าวัดทำบุญ
วันพระของคนไทย
แต่ในบางท่านในที่นี้ในบางท่าน
ก็ ยังคง มีชาวบ้านนะฮะ
ก็
หลั่งไหลต่อเนื่องเข้ามานะครับ
มีการใส่บาตรทุกวันก็ น่าอนุโมทนาบุญนะ โยมไม่ออกบางท่านใส่บาตรทุกวันเลย ใส่บาตรกลาง ใส่บาตรทุกวันไม่พอ ใส่บาตรเสร็จแล้ว ยังมาช่วย จัดเตรียม
โต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะนะฮะ
ศาลา ต่างๆที่วัดต่อ
ก็ ชาวบ้านนะฮะก่อนที่จะนำ
ทางแล้ว
อาหารนะฮะ
ใช้เรี่ยวแรงสละเวลา
ไป ฝั่งด้านนี้นะฮะ
บางท่าน
ก็จะมา
มี มีงานมีภารกิจ
ประเคนนะครับเพื่อขอรับพร
เยอะ
จาก
ยัง
พระสงฆ์นะครับ
ตั้งใจ อุตส่าห์ มาช่วยในการ จัดเตรียมภัตตาหารของคาว ทั้ง
รับศีลรับพรด้วยกันครับท่านครับ
ก็ บ่งบอกถึงความ ความตั้งใจที่จะมาเอาบุญ มาเอาบุญจริง ถ้าใครมาวัดแล้ว ก็ มาตั้งใจเอาบุญจริง ก็จะได้บุญ เต็มที่เต็มกำลัง บุญนี้เนี่ยเป็นชื่อของความสุข เมื่อเรามาเข้าวัดทำบุญ อย่างน้อย สิ่งที่เราได้กลับไปก็คือความสุขใจ ความปีติใจ ที่เราได้มาทำบุญ นี่คืออานิสงส์บุญที่เรา
สาธุ
ได้พบปัจจุบัน
เช้าวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะฮะ
แต่ว่า
สิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียง
อานิสงส์ของบุญ ไม่ได้
วันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
เพียงแค่ในภพชาติปัจจุบันเท่านั้น